โครงการประถมนิเทศนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ฝึกอาชีพในสถานประกอบการวิทยาลัยสารพัดช่างตราด งานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีสวัสดีค่ะ การดำเนินโครงการประถมนิเทศนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ฝึกอาชีพในสถานประกอบการในวันนี้ เรามาพบกันในรูปแบบของออนไลน์นะคะ ก่อนที่นักเรียนนักศึกษาจะได้รับความรู้และข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมก่อนฝึกงานในสถานประกอบการ มารับชมสารจากท่านผู้อำนวยการดร.ประดิษฐ์ ฮกทา ฝากถึงนักเรียนนักศึกษาก่อนนะคะ ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี นักเรียนนักศึกษาสามารถเข้าไปอ่านและทำความเข้าใจได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ โดยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 เรื่องดังนี้ เรื่องที่ 1 ประกาศคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เรื่องมาตรฐานการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี พ.ศ. 2563 เรื่องที่ 2 ประกาศคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เรื่องหลักเกณฑ์การฝึกงานหลักสูตรอาชีวศึกษา และการฝึกอบรมวิชาชีพในสถานประกอบการ พ.ศ. 2565 เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี หมายความว่าการจัดการศึกษาวิชาชีพที่เกิดจากข้อตกลงระหว่างสถานศึกษากับสถานประกอบการในเรื่องการจัดหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน การจัดทำแผนการฝึกอาชีพ การวัดและประเมินผล นิยามคำศัพท์บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี 1. ครูนิเทศ หมายถึงครูซึ่งสถานศึกษาหรือสถาบันการอาชีวศึกษามอบหมายให้ทำหน้าที่นิเทศ ให้คำแนะนำ และแก้ไขปัญหาระหว่างผู้เรียนผู้ฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ติดตามความก้าวหน้าของผู้เรียน ตลอดจนการวัดประเมินผลการฝึกงานตามรายวิชานั้นๆ 2. ครูฝึก หมายถึงผู้ทำหน้าที่สอนหรือผู้อบรมผู้เรียนในสถานประกอบการตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการการอาชีวศึกษากำหนด 3. ผู้ควบคุมการฝึก หมายถึงผู้ที่สถานประกอบการมอบหมายให้ทำหน้าที่ประสานงานกับสถาบันการศึกษาในการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี และรับผิดชอบดูแลการฝึกอาชีพให้กับผู้เรียนในสถานประกอบการ 4. ผู้ปกครอง หมายถึงบิดามารดาหรือบุคคลที่รับมอบหมายให้ความอุปการะเลี้ยงดูผู้เรียน คุณสมบัติผู้สำเร็จการศึกษามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นั่นหมายถึงผู้สำเร็จการศึกษาจะต้องมีคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ เจตคติและกิจนิสัยที่ดี มีความภาคภูมิใจและรักษาเอกลักษณ์ของชาติไทย เคารพกฎหมาย เคารพสิทธิของผู้อื่น มีความรับผิดชอบตามบทบาทหน้าที่ของตนเองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีจิตสาธารณะ และมีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ ได้แก่ ความรู้ทางด้านทฤษฎีและเทคนิคเชิงลึกภายใต้ขอบเขตของงานอาชีพ รวมทั้งความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษ เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารในระดับที่เชื่อมโยงกับการทำงานได้ ข้อที่ 3 ด้านทักษะ ได้แก่ทักษะที่ใช้ในการปรับกระบวนการการปฏิบัติงานให้เหมาะสม ทักษะด้านความปลอดภัยที่เชื่อมโยงในการทำงานที่หลากหลาย ทักษะในการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทักษะการคิด วิเคราะห์ การแก้ไขปัญหา ทักษะในการวางแผน การบริหารจัดการ การประสานงาน และการประเมินผลในการปฏิบัติงานด้วยตนเอง ด้านที่ 4 ด้านความสามารถในการประยุกต์ใช้และรับผิดชอบ ได้แก่ สามารถปฏิบัติงานตามแบบแผนและปรับตัวภายใต้ความเปลี่ยนแปลง สามารถแก้ไขปัญหาที่ไม่คุ้นเคยหรือซับซ้อนได้ และเป็นนามธรรมเป็นบางครั้ง คุณสมบัติของผู้ฝึกอาชีพ ข้อที่ 1 ต้องผ่านการลงทะเบียน 2. มีการทำประกันอุบัติเหตุ 3. มีผลการเรียนเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 2.00 โดยไม่มีผลการเรียนเป็นศูนย์หรือมศ 4. มีผลการเรียนผ่านในรายวิชาชีพพื้นฐานและวิชาชีพสาขางาน 5. มีผลการเรียนผ่านในรายวิชากิจกรรม 6. มีพฤติกรรมเรียบร้อยทั้งในด้านความรับผิดชอบ คุณธรรม จริยธรรม 7. ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองให้ฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ขั้นตอนลำดับเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการฝึกอาชีพ 1. หนังสือขอความอนุเคราะห์รับนักศึกษาฝึกอาชีพ 2. แบบตอบรับ 3. หนังสือส่งตัว 4. สัญญาการฝึก 5. ประกันชีวิต สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษาที่กำลังเป็นกังวล และกำลังหาคำตอบอยู่ใช่ไหมคะ ว่าฉันจะต้องเตรียมตัวอย่างไร ในวันนี้ครูมีเทคนิคการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนการฝึกอาชีพมาบอกค่ะ เทคนิคข้อที่ 1 มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี 2. มีสัมมาคารวะ 3. ศึกษาข้อมูลของสถานประกอบการ 4. รู้จักเครื่องมือเครื่องใช้ในสำนักงาน 5. รู้จักระดับของภาษาที่ใช้ในการสื่อสารให้สัมฤทธิ์ผล 6. เรียนรู้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการทำงาน 7. การปรับประยุกต์ใช้ความรู้เพื่อพัฒนางาน 8. เปิดใจรับการปรับตัวและเรียนรู้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข สู้ๆนะคะเด็กๆ ใช้ทักษะความรู้ทางด้านวิชาการ วิชาชีพ เพื่อพัฒนาตนเองให้สมกับคำพูดที่ว่า อาชีวะฝีมือชน คนสร้างชาติ สำหรับการประถมนิเทศนักศึกษาก่อนฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ฝึกอาชีพในสถานประกอบการในวันนี้ทำให้นักเรียนนักศึกษาได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการฝึกงานฝึกอาชีพ ตลอดจนการเตรียมตัวก่อนการฝึกงานฝึกอาชีพ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเตรียมความพร้อม และนำไปปรับใช้ในสถานประกอบการ ได้ดำเนินการมาสำเร็จลุล่วงแล้ว อย่าลืมทำแบบทดสอบ และนำผลการทดสอบมารับหนังสือส่งตัวฝึกงานฝึกอาชีพ ที่งานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีวิทยาลัยสารพัดช่างตราดกันนะคะ ขอบคุณค่ะ